「あなたに会いに来たんです」おで「おいでおいで」「羽田からのとさと山まくうこおいでおいで」いで「心踊らせ」「ロビーで待ってても姿が見えない」「どうしちゃったのよ」 아 이렇죠. 이렇죠. 아, 태국에서 걸렸다. 아,すごいじゃないですか. 1번 1번 인기? 아니 그 랑수순의 타이잖아. 슈퍼스타 인 타이랜드. 슈퍼스타. 아. เค้าถามเราให้เต้น. はいありがとうしたเหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งในงานของเขาถูกต้องมีขึ้นเวทีด้วยโอ้ตกใจนะเมื่อกี้ตกใจอะสิเมื่อกี้เขาก็ได้ให้ความร่วมมือกันเต็มที่ตบมือกัน ตอนนี้ห <ok> ิวแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ของกินเยอะๆมากไหมไปหาอะไรกินกันนะครับผมเดี๋ยวผมเลี้ยงเองจริงปะเนี่ยมีตังค์ไปนำเลย ได้มาแล้วอาหารของเรารเยอะเลยผมอาจจะสงสัยว่าทําไมเราต้องมานั่งใต้ต้นซากุระใช่เพราะช่วงนี้นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าดอกซากุระบานอุยอ่าแล้วช่วงนี้เนี่ยก็อากาศเนี่ยกำลังดีไม่หนาวไปไม่ร้อนคนนะครับเขาก็จะมาปิกนิกกันมาพบปะสังสรรค์กันแล้วก็จะมีแบบว่าปูเสือเออนั่งสวีทกันก็มีบรรยากาศแบบนี้อดอกซากุระสวยแบบนี้แล้วก็โอ้โห อาหารก็พร้อมแบบนี้ใช่ทา,า,านเลยสิครับผมรออะไรล่ะครับอิตาดาคิมัสครับผม ยังกินไม่หมดอีกนี่ต่อชิ้นที่สองชิ้นที่สามเนาะชิ้นที่สองิที่สามเลยวโอ้เอ๊ะแล้วยังไงต่อก็ไปต่อสิอืฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโรแมนติกสุ้ๆก่อนจะสวยสมใจเมื่อเวลาผ่านแล้วเราต้องดูต่างอีกไายรับประกันมีเรื่องสนดุกโรยูเดี๋ยวเรามาปิดตาดีกว่าเพื่อจะไปที่ต่อไปไปพี่จักราโอเค มันอร่อยอ่ะมันดูดไปกระทั่งถุงเล้ยพี่ใส่อะไรของพี่ไปเย้ตอนนี้ครับผมคนขับรถของเราพาเรามาทะเลเฮ้ยหน้าข้างหน้าทะเลแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะสวยเลยเหรอเฮ้ยยอยากเห็นเฮ้ยทำไมขับลงอ่ะเฮ้ยพี่ลงไปไหนพี่พี่เฮ้ยพี่ พี่อย่าอย่าอย่าขับลงชายหาดเดี๋ยวทรายมันดูดได้เหรอเฮ้ยยิ่งบอกยิ่งใกล้เออแล้วยังไงอ่ะยังไงนบอกบอกว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งลงโอ้ยโอ้ยโอเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวทรายมันดูดลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้เอ้าแล้วโอ้ยยิ่งบอกเหมือนยุ่ยยังไงวะเนี่ยเฮ้ยแล้วพี่บอกเขาแล้วว่าบอกว่าอย่าลงอ่ะนี่ไงกำลังบอกอยู่เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลยให้ขึ้นขึ้นไปเปิดเปิดได้ยังเปิดได้ยังเนี่ยไอเปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดช่วยกันเคลียร์นี่ ที่บอกเขายังไงเนี่ยอขาก็บอกแล้วไงบอกยังไงก็บอกว่าหยุดหยุดหยุดไงบอกบอกเป็นภาษาอะไรก็ภาษาไทยไงแล้วเขาจะรู้ไหมเขาเป็นคนญี่ปุ่นเราจะพูดว่าอะไรอะสตอปสตจอปเออสตัอปสตโอปโอ้โหนี่เออเออเราลงจากรถก่อนไหมเดี๋ยวเผื่อรถมันไปเราจะได้อยู่เออเออเออเอาผมลงผมรอดแล้วผมรอดแล้วหนึ่งเรียบร้อยแล้วรีบลงเลยโอยโอ้โหเฮยสังเกตไ่มเออ ทำไมอะเฮ้ยมันแข็งเอาเหรอเออมันแข็งเฮ้ยจริงเหรอเออเฮ้ยทรายมันแบบว่ามันมีความละเอียดมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเฮ้ยไม่ยุบเลยเฮ้ยมันมันแน่นเหมือนดินเลยนะถึงว่านี่ทำไมรถเนี่ยเห็นไหมวิ่งกันแบบฉิวเลยบนหาดทรายอะ มีสไลมมีไโโบบ่ต้องตกใจค่ะถนนเลียบหาดชิริฮามะนากิสะเป็นหาดทรายเพียงหนึ่งเดียวในญี่ปุ่นและหนึ่งในสามแห่งของโลกเท่านั้นที่รถสามารถวิ่งได้ชายหาดชิริฮามะนากิสะมีระยะทางยาว8กิโลเมตรกว้าง50เมตรค่ะทรายบนหาดละเอียดและอัดแน่นแข็งแรงจนทําให้พื้นทรายที่นี่รองรับน้ําหนักได้แม้กระทั่งรถบัสขนาดใหญ่หลายคันเลยค่ะการขับรถบนชายหาดแห่งนี้ทําให้คุณได้พบประสบการณ์ป ใหม่พร้อมกลับมาชมพระอาทิตย์ตกได้อย่างโรแมนติกสุดๆค่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเยมาอไปได้แล้วอ่ะนะมีเพิ่มมาอยู่ๆอะไรหมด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 โอ้ที่นี่แบบว่าจะข้ามแต่ละทีต้องระมัดระวังเลยนะไม่เคยไปเที่ยวทะเลที่ไหนต้องระวังรถขนาดนี้เลยกำลังอาบแดดปุ๊บแฟมเข้ามาอยู่ในทรายทะลุเป็นหนอนในทรายเลยนะเฮ้ยครับผม บอสมาอีกแล้วบอสม,มาอีก,อกแล้วทุกเวลาไม่ชอบตั้งสามบอกรติวี่บนใจหาตัวกอดรักไปล่นจุกที่บอสกำหนดใครบอกรักไปจนเป็นกองสุดท้ายคุอเป็นจุอ่อของแกน,นี่อนยเอาจริงเหรอโอยจริงเหรอ ไอ้บอโอ้ยนี่แล้วใครใช้ติดรถไปด้วยเนี่ย,ยหน้าตาพวกเราเนี่ยอย่างก็โจรออฟนี่รอดอยู่คนเดียวอ่ะ <c oughs> ไม่โบกนะครับ <c oughs> อ้าวไปแล้ว